มีอยู่วันหนึ่งค่ะพี่ๆคุณยายรู้สึกว่า ต้นไม้หน้าบ้านมันมีมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง
อา
มะม่วงอะไรอะกิ้ง
มันขวางหูขวางตายายยังไง
สองต้น สองต้นใหญ่
2 ต้น
แล้วยายไปตัดมันทิ้งทำไมอะจ๊ะ
ๆก็ว่ามีผี
ใครบอก
อืม
ฉันไม่ได้บอก
อืม
ยายเป็นผู้พิเศษนะเนี่ยตัวเนี้ย
ฉันนี่แหละ
ยายไปเห็นอะไรผีมะม่วง
เออ
มันต้องห่อนใจว่าต้องมีผี
รู้สึกเอง
อ๋อ
จ้ะ
ไม่มีผู้วิเศษใครมาบอกเลย
ไม่มี
ฉันเนี่ยแหละ
จ้ะ
ผีมะม่วงแน่นอน
ก็ทีแรกลูก
สองต้นเลยเหรอยาย
จ้าสองต้นเนี่ยนี่ต้นนี้อยู่อย่างคุณหมอนั่นต้นหนึ่งแล้วก
อ๋อ็
ฉันก็บอกว่า ทีแรกก็จะให้ลานจะได้นะว่าเดี๋ยวเกี่ยวข้าว เดี๋ยวลงนาน ปีใหม่เนี่ยมะม่วงก็ได้กินลูกแล้วแล้วมะม่วงแก่แล้วมันอร่อยนะนึกไปทีจะเอาไว้ทำไม
อืม
สั่งไอ้คนตัดบอกตัดยันดินไปเลยจะเอาไว้เลย
แล้วนี่คือภาพที่คุณยายตัดพี่ๆตอนนี้ยังแทบจะมองไม่เห็นเลยอะ
อา
ตัดแบบตัดเหี้ยนเลย
แต่ด้วยความโกรธอะกิ้ง
โอ้เพราะคุณยายรู้สึกว่าต้นมะม่วงอะมันมีผี
อืม
และพอตัดออกไปสองต้นแล้วปั๊บ รู้สึกว่าผีหายไปไหมจ๊ะ
มันก็ เช้าไปที่ฉันฟั่มนะ
ครับ
ฟั่มไปล้มฟั่มไปเลยอะ
ตรงไหน
ที่ต้นมะม่วงข้างต้นมะม่วงอะไรจะไปเก็บของเล็กของน้อยออกอะ
เออ
แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวฉันที่ฉันฟั่มไปความจริงถ้าล้มนะหน้าอกที่โครงต้องหักใช่ปะ
อา
ไม่เป็นไรเลยนี่มือหักแค่นี้แล้วก็เท้าก็หักเหมือนกันเลยหักมาอย่างนี้เลย
โอ้คือมันบิดไปนี่บวมเลยจ้ะอู้เจ็บไหมจ๊ะเนี่ย
โอ้นี่เบาแล้วเบาแล้ววานวนปิบแล้วว่าเมื่อคืนนี้ฉันบอก
ยายดมได้ยังไงอะ
ก็เดินกงเข้าไปจะไปเก็บของที่โคนมะม่วงที่เหลือตะต่อแหละ
ครับ
ไปก็ฟั่มไปเลย
เห
ลื่นเหรอจ๊ะ
ไม่ลื่น
มือนใครผลักเหรอ
มันฟั่มไปเฉยๆอะ
ก็เหมือนใครผลัก
จ้ะ
โอ
สะดุด
แต่
้
อะไรหรือเปล่า
ก็ไม่เป็นลมไม่เป็นลมนะไม่เป็นอะไรทั้งนั้นพอล้มปุ๊บอีกทีซุนไปได้เนี่ยสักสองก้าวฉันก็ร้องไงวะเฮ้ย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 ฟั่มไปเลย